โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เจอใช่ไหมครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการ เช็คตรวจซ่อมน้ำรั่วนะครับ ตรงชักโครกนะครับ ก็คือจะประมาณนี้นะครับอากาศ เปิดวาล์ว ครับวาล์วนะครับ จะเจอน้ำรั่วนะครับ2จุดนะครับ คือรั่วตรง stop valve 1แล้วก็ สายน้ำดีที่เข้า ตรงถังชักโครกนะครับ ก็คือมีการรั่วไหลอยู่นั่นเองครับ ตัวนี้นะครับน้ำหยดไหลแล้วก็ วาล์วนี้ก็รั่วนะครับ ก็เลยต้องดำเนินการเช็คซ่อมนะครับ แต่ปัญหาคือมันติดผนังนี่แหละ เนี่ยติดกับกระเบื้องเลยนะครับ ปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่มากนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆครับตัวนี้ ปัญหาตัวนี้ก็คือ ตัวนี้น่าจะเป็น3ทางหรือเปล่านะครับด้านล่างเนี่ย ฝังมาในปูนนะครับ โอเคช่างใหม่ก็เบิกกันลงมาด้านนี้ เป็น stop valve นะครับสันว่า เป็นเกลียว นอก4หุ่นเกลียวใน4หุ่นนะครับ จะใส่ตัวเดียวนะครับ จะสั้นเล็กกว่าเดิม แล้วก็สายน้ำดีเส้นใหม่นะครับ พร้อมประเก็นนะครับ ในตัวสีขาวสั้นๆ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวจะหาวิธี โอเคพี่รบกวนปิดน้ำนะครับ ปิดน้ำก่อนนะครับ โอเคมาก็จะตั้ง กล้องมือถือไว้นะครับ ใส่ขาเอาขากล้องนี่หักหมดแล้ววะ โอเคเท่าที่เห็นน่าจะพอเห็นนะครับ ไม่เห็นก็ต้องขออภัย เดี๋ยวใส่ ชำระลบกัน โอเค เปิดน้ำก่อน เอาสายน้ำดีออกก่อนนะครับ ใช้ประแจเลื่อนขันออกก่อน ตัวนี้อยู่บน น่าจะพอขันได้อยู่ ปัญหาคือตัวสต็อปวาล์วนะครับตัวใหญ่ ปัญหาใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ปัญหาคือถ้าจะหมุนรอบตัวเข้าเองไม่ได้ เรื่องของเรื่อง ลองก่อน โอเค ตัวนี้มีซีลยาง ลองเดี๋ยว ออกเลยนะครับ ที่ติดกับชักโครกด้วยนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้จะเป็น6หุ่นกับ4หุ่นหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเตรียมมาแล้วจะเป็น4หุ่นกับ4หุ่นหรือเปล่า จะใช่ เกี่ยวได้ไหม เกี่ยวไม่ได้อีกครับ น่าจะเป็นที่ขันไม่แน่นแล้วมั้งตัวนี้ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ น่าจะขันไม่สุดมากกว่านะฮะ หรือว่าปีนเกลียวนะครับเพราะว่าเกลียวพลาสติก ตัวนี้อาจจะไม่เสียก็ได้นะฮะ คนละรุ่นกันอีก แต่ปัญหาคือตัวนี้รั่วนะครับตัวสต็อปวาล์วรั่ว ปัญหาใหญ่คือตัวนี้นะครับ มันจะหมุนรอบตัวเองไม่ได้เรื่อง มันจะติดตรงตัวบิดนะครับ จะไม่รู้จะดันยังไงดี มันหมุนได้แค่นี้นะฮะ ต่อก็เข้าเนี่ยต่อตรงแล้วก็เสียบเลยมั้งเนี่ย ทำแรกก็จะง่ายนะครับ คนต่อมาก็จะลำบากนะครับคนที่มาซ่อมทีหลังเนี่ย ชิดเกินไปนะครับ ลองหมุนไอ้สต็อปวาล์วนี่ออกดู ได้ไหมเอ่ย โอเคหาวิธีกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ช่างมันก็เอาไขควงสี่แฉกเล็กมาขันตัวนี้ก็ไม่ออกนะครับ ไม่ออกก็ เตรียม ทางเดียวนะครับ ใช้ลูกหมูเล็กนะครับ ใส่ประเจียบางเจียออกนะครับมีทางเดียวนะครับ ไม่มีทางอื่น พี่ปลั๊กไม่มีไฟพี่
ปลั๊กตรงไหน
ตรงเนี้ย มีไหม
ไม่มีปลั๊กนี้ไม่มี
อ๋อ วันเสียบปลั๊กที่มีไฟผมหน่อยครับ
ไม่มี
เจียนะครับไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ การเอาออกนะ ออกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะหมุนได้แล้วนะครับ โอ้แต่ก็ยังออกไม่เยอะนะ ต้องออกให้เยอะๆนะครับ จะงัดกับกระเบื้องนะครับ นี่นะครับ เกี่ยวให้หมดเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้น่าจะหมุนได้รอบแล้วนะครับ โอเคอันนี้ก็ค่อยๆหมุนออกนะครับ ไม่มีทางอื่นนะครับ ทางนี้ทางเดียวนะครับ เอาออกก่อนใส่กลับว่ากันอีกทีนะ จะเป็นงานยากนิดนึงครับตัวนี้ มองมันง่ายนะครับ น้ำรั่วมาก็ไม่ง่าย ก็ต่อไม่เหลือแล้วตอนนี้ โอเค ก็หมด ระวังเกลียวเสียหาย โอเค โอเคครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ โอเค หมุนออกใช่ไหมครับ สี่หนนะครับตัวนี้สันว่า ตัวใหม่ก็จะมีปัญหาเหมือนกันติด ตรงวาล์วเหมือนกันนะครับเรื่อง นี่ปัญหา ขันแล้วบล็อกออกจะออกไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นบล็อกอยู่นะครับดูนะครับ จะดูตัวดู น็อตตัวเล็กๆด้วย5.5ก็ไม่ใช่ นี่เรา เบอร์เล็กนะตัวเล็กมาก เจอแล้วเบอร์7 มิล เบอร์7เลยนะฮะ ขันออกไหมเนี่ย ลองขันออกกันนะ โอเค เปิดวาล์วไว้ก่อน โอเค นี่ออกได้นะครับ จะเล็กลงกว่าเดิมหน่อย ใส่น็อตดันไว้เดี๋ยวโดนเกลียวเสียอีก นี่ครับ ลงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวท่อมา ต่อชิดไปนะครับ ขอสักหน่อย หาอะไรแสะหน่อย ลองงัดอะไรไหมเนี่ย โอ้โหแข็งเป๊กเลย อะไรสักหน่อยเนี่ย ต้องสกัดตรงนี้ออกหน่อย เดี๋ยวพันท่ออีก ฝีมือล้วนๆนะงานนี้ เดี๋ยวเราใจริง สกัดกระเบื้องนิดหน่อย ฝั่งนี้ ก็เหมือนกัน ต้องต่อกระเบื้องหน่อยนึงแล้วมั้ง มัน หมุนไม่ได้จริงๆนะ ยาก